ดีครับ เรียนไปด้วยกัน EP ที่ 47 ฝากด้วยนะครับ
Type. Recognize.
สีแดง
แหล่ง Ability.
วาด รับรู้ ความสนใจ
Tree. Red.
ทิศเหนือ
Choose. Nearly.
ต้นไม้
Source.
จำนวน
Staff. Amount.
องค์กร ชนิด ความสามารถ
Draw. Attention.
คณะทำงาน เลือก
Organization.
สำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ